หลับตาได้นะคะลืมตาได้เลยค่ะเหมือนหลับแล้วลืมสวยปึ้งอย่างนั้นเลย <laughs> เอาอีกแล้วคนภาคเนี่ยคนภาค ให้ดูนะคะ นี่ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยเนาะจริงๆเราต้องใส่น้ำมันก่อนมันดูแห้งนิดนึง
โอเค
สองสาม
ป๊าป๊า
เขาเรียกว่าของแข็งหวาน
ป๊าป๊าดู เสานี้เป็นเสาเจ็ดสายเหรอเสาเนี่ย
ให้หน่อย
เสาเจ็ดสาย
เป็นเสาเจ็ดสายสองข้างเหรอ
มาทางนี้
แต่ว่าตรงนู้นมันมีอะไรด้วย
ไม่มีหม้อแปลงไง
เดี๋ยวพี่ล่าเดินมาข้างหลังนะ
ไม่ใช่
โอ้ยนอนเนาะ ส่องเองได้ไหมหนูลองเช็คผมหนูเองก็ได้นะเช็คเองในกล้องอ่ะ
ป๊าป๊าดูเสาข้างล่างเสาไหนไม่มี
เหมือนกับเราส่องกระจก feel แบบเราส่องกระจก
มันเขิน
<laughs> โอเค
เสาไหน
ขอบคุณค่ะลูกค้าเขิน
เสาไหน
เปิดเลย
ลูกค้าเขินแล้ว
ตรงกลางตรงนู้น
น่ารักแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เห็น
อืม